คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนทั้งสิ้น เพื่อตอบสนองความฟินและความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ เสียงคางดังลั่น ผสมกับเสียงเตียงนอน และเสียงสอบสะโพกเด้งรับซึ่งกันและกันจนเฮือกสุดท้าย แสดงออกถึงความสุขสม ที่ทั้งสองมอบให้แก่กันอย่างสุดแรง ก่อนที่ร่างเล็กๆจะฟุบลงบนตัวของร่างโต โดยที่ยังมีส่วนสำคัญนั้นคาอยู่เลย แต่กลับไม่มีเรี่ยวแรง ยกบั้นท้ายของตัวเองออกไป เสียงหอบหายใจแผ่วเบา ราวกับจะหมดลมของเจ้าตัวเล็ก ที่กำลังซบลงบนอกแกร่งของเฉิน ทำให้เขาอมยิ้มกลิ่มอย่างสงสารน้องจับใจ เฉินเอื้อมมือหนา มาลูบไล้แก้มนวลและอีกมือนวดคลึงที่สะโพกกลม พร้อมกับตบเบาๆอย่างกล่อมเกลาให้ยอดรักของเขาหลับไหลไปในที่สุด หลับไปทั้งที่ยังคาอยู่เนี่ยนะ โถ ไอเด็กน้อย ถ้าถอดออกแล้วจะตื่นไหมเนี่ย เฉินบ่นพร้อมกับอมยิ้มเบาๆก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือไปคว้าที่ส่วนสำคัญนั้นแล้วจัดการสอดนิ้วเข้าไปอย่างเบาที่สุดเพื่อจะคว้าน เอาน้ำรักนั้นออกมา แบบที่ไม่ให้ตัวเล็กนั้นตื่น จากนั้นตัวเล็กก็หลับปุ๋ยอยู่บนอ้อมอกของเขาไปอย่างนั้นทั้งคืนเลย อินทรีตื่นขึ้นมาแต่เช้าเพื่อสั่งให้คนในแก๊งจัดเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่ในแก๊งทั้งหมดที่พอจะหามาได้ รวบรวมไว้แล้วทำการตรวจนับว่ายังมีอันไหนที่ยังใช้ได้และอันไหนที่ใช้การไม่ได้บ้าง บรรยากาศในตอนเช้าของวันนี้จึงดูวุ่นวายเป็นพิเศษ แต่ถึงจะดูวุ่นวายก็ยังดูเรียบร้อยดีเพราะไม่มีวี่แววของคนตัวเล็กมาส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวให้หนวกหู คุณอินทรีทำอะไรอยู่เหรอครับ อ๋อ ผมลองรวบรวมอาวุธทั้งหมดเท่าที่มี หามาได้เท่านี้ละครับ ตรวจเช็คเอาไว้เผื่อฉุกเฉินน่ะ อินทรีหันควับทันทีเมื่อได้ยินเสียงของอีกคนเอ่ยถามมาแต่ไกล เฉินทิ้งให้คนตัวเล็กนอนหลับปุ๋ยอยู่ที่ห้องคนเดียว แล้วออกมาสำรวจอากาศยามเช้าของแก๊งอินทรีเหล็กดูสักหน่อย รอบคอบมากเลยนะครับเนี่ย สมแล้วจริงๆ สมแล้วอะไรเหรอครับ ท่านเขาชื่นชมคุณมากครับ รู้ไหมครับ แถมท่านยังย้ำให้ผมซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ทั้งๆที่รู้ว่าอีกไม่ช้าเหล่าพันธมิตรอัลฟาทั้งหลายก็จะบุกมา <laughs> นั่นสิ อินทรีพึมพำเพราะคิดตามคำพูดของเฉิน แล้วก็ชวนให้นึกแปลกใจไม่ได้จริงๆ ท่านคงอยากให้คุณอยู่ช่วยอินทรีเหล็กของเราให้ปลอดภัย เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ ท่านอยากให้พวกคุณปกป้องผมกับเมคาต่างหากนะครับ เพราะท่านรู้ว่าถ้าผมกับเมคาอยู่กับคุณ พวกเราต้องปลอดภัย อินทรีเลิกคิ้วสูง ก่อนหันกลับไปมองอีกฝ่าย ที่พูดเอ่ยชมเขาได้อย่างหน้าตาเฉย แล้วเฉินก็หยิบนั่นจับนี่ยกดูอาวุธเก่าๆ ที่คนในแก๊งขนออกมาได้จำนวนหนึ่ง อินทรีรู้ว่าเฉินพูดจริง ไม่ได้มีท่าทีโกหกเลย เพียงแต่เขารู้สึกแปลกใจเท่านั้นเองว่าทำไมเฉินถึงได้มีท่าทางมั่นใจในตัวเขามากขนาดนั้น เมคาเดินกระโผลกกระเพลกลงมาจากห้อง ทั้งที่เพิ่งจะผ่าตัดเอาลูกกระสุนออกได้ไม่กี่วัน ท่ามกลางบรรยากาศที่ดูวุ่นวาย ผู้ชายร่างสูง สวมเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตสีน้ำตาลเข้ม สลับขาวดำ ที่กำลังยืนชี้นิ้วสั่งงานลูกน้องมากมาย ที่ยืนอยู่รายล้อมตัวเขา ช่างดูเด่นเป็นสง่า และเท่มากมายอย่าบอกใครเลย แววตาวับวาวเป็นประกายของคนที่กำลังค่อยๆเดินลงมาจากบันได ทอประกายประทบกับแสงแดดในยามเช้าได้ดี จนเฉินบังเอิญสังเกตเห็นเข้าอย่างไม่ได้ตั้งใจ คุณอินทรีครับ มีคนแอบดูคุณอยู่รู้ไหมครับ ใครเหรอครับ เฉินพยักหน้าไปทางเมคาที่กำลังเดินก้มหน้าก้มตาอย่างระมัดระวัง และด้วยความเจ็บจากแผลที่ยังคงไม่หายดีนัก เมคา หยุด อินทรีเบิกตาตื่นพร้อมกับกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางอย่างกับนักกีฬาวิ่งก้าวกระโดดตรงเข้ามาหาเมคาอย่างรวดเร็วอย่างกับประหลอด เมคาหยุดชะงักด้วยความตกใจจนไม่กล้าที่จะก้าวขาเดินหน้าต่อได้แต่ยืนนิ่งอย่างประหลาดใจที่คนตัวสูงวิ่งปูดเข้ามาประคองร่างของเขาไว้อย่างไม่รีรอ เฉินยิ้มกว้างแล้วอดขำไม่ได้ได้แต่ส่ายหน้าไปมาเพราะถ้าเป็นเขาก็คงวิ่งเร็วไม่ได้ขนาดนั้นแน่ ทำอะไรของนาย เมคาหน้าแดงแจ๋ขึ้นมาทันทีที่สังเกตเห็นว่าเฉินกำลังหัวเราะเขาคิกคัก และยิ่งสังเกตเห็นว่าไม่ใช่แค่เฉินคนเดียวที่กำลังอดหัวเราะไม่ได้ยิ่งทำให้คนหน้าบางอย่างเมคา ผูกโบที่คิ้วมุ่นจ้องอินทรีตาเขม็ง ก็ผมเป็นห่วงคุณ ไม่ต้อง ไม่ใช่ผู้หญิง เมคาเอ่ยน้ำเสียงแข็งพร้อมกับผลักร่างสูงให้ถอยห่างจากตัวเขา นี่ดีนะที่ฟอยไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่งั้นคงส่งเสียงดังลั่นให้อายไปมากกว่านี้แน่ๆอินทรีเงียบกริบเมื่อถูกอีกคนดุใส่ ก่อนที่อินทรีจะยืนเท้าสะเอวมองร่างบางเดินกระเพลกกระเพลกทำท่าจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่อยู่ตรงหน้า ถ้าคุณสะดุดล้ม ผมจะอุ้มคุณเดี๋ยวนี้ เสียงทุ้มต่ำของอินทรีสะกดเมคาให้หยุดชะงัก คนใจเย็นและใจดีสุดๆอย่างอินทรีพอบทจะใจร้ายน่ากลัวสุดๆเมคาจำได้ดีว่าคนอย่างเขาร้ายแค่ไหนถ้าเขาจะเอาจริง พอคิดถึงแล้วเขาจึงก้าวเท้าเดินไปต่ออย่างรวดเร็วเพื่อให้ตัวเองนั้นอยู่ห่างจากอินทรี <coughs> เมคาสะดุ้งตื่นน้ำเสียงของคนขี้แกล้งจนได้ขาของเขาก้าวพลาดสะดุดล้มลงไปในทันที อินทรีถลาเข้าไปรับเอาไว้อย่างรวดเร็วอย่างเป็นอัตโนมัติเหมือนโปรแกรมที่ถูกเซตเอาไว้ยังไงอย่างนั้น แขนแกร่งๆช้อนขึ้นอุ้มร่างบางเอาไว้ในอ้อมแขนในทันทีแต่ก็กลับไม่ได้ทำให้คนถูกช่วยเอาไว้นั้นพอใจแต่อย่างใดแถมยังหน้านิ่วคิ้วขมวดอีกต่างหาก อย่าหน้างอสิครับ อินทรีพูดพร้อมกับพาร่างบางเดินไปบริเวณม้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ อ่ะ ผมวางคุณให้ลงเดินเองก็ได้ แต่คุณต้องสัญญานะว่าจะไม่เดินห่างจากผม ตกลงไหม คำพูดอ่อนหวานนุ่มนวลของผู้ชาย เจ้าสุภาพอย่างอินทรีนั้นเอ่ยออกมาอย่างอ้อนวอน จริงๆเมคาเองก็รู้ดีแหละว่าอินทรีเป็นห่วงเขามากมายแค่ไหน เพียงแต่ว่าเขารู้สึกเขินมากๆจนทำให้เกิดดุอินทรีขึ้นมาเท่านั้นเอง ขี้เกียจจะเดินเองแล้ว อยากอุ้มก็อุ้มให้หนักไปเลย เชิญอุ้มไปเลย ถามจริงๆ ไม่หนักบ้างหรือไง หนักสิครับ หนักมากเลย อินทรี เมคากำหมัดชกที่อกของเขาอย่างแรง คนคนนี้ไม่ว่าเวลาไหนก็แกล้งเก่งได้ตลอดจริงๆ ผมล้อเล่นนะครับ ตัวเบายังกับอุ้มเด็ก ให้ผมอุ้มเดินทั้งวันก็ยังได้ มากไปแล้ว เดี๋ยวก็ให้ทำจริงๆซะหรอก เราอาย ไม่อายเหรอครับ รู้ว่าอายเราจะทำทำไมเล่า ผมไม่ได้ทำเพราะอยากให้คุณอาย แต่ที่ผมทำเพราะผมเป็นห่วงคุณ เมคาเขินจนหน้าแดงกล่ำ เพราะคำพูดหวานหูของอินทรีที่ขยันหาถ้อยคำมาปนเปื้อเขาเสียจริง อยากจะรู้จริงๆว่ามีใครไม่หลงไหลคนอย่างเขาบ้าง ถ้าได้เจอกับตัวแบบนี้ แต่ก็ไม่มีทางที่เขาจะปล่อยให้อินทรีไปให้กับใครหรอกนะ บอกไว้เลย อินทรีเหล็กคนนี้ เป็นของเมคาวายุภักษ์คนเดียวจบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ